ปอบผีสายยักษ์ จาก ตั้ม story ถ้าพูดถึงเรื่องผีปอบ ในตามตำนานที่เล่าว่า ปอบเป็นผีสายยักษ์อยู่ในสายการปกครอง ของท้าวเวสสุวรรณ ปอบจะเข้าสิงร่างมนุษย์ ก็เพื่ออาศัยร่างมนุษย์กินอาหาร โดยเฉพาะอาหารสดคาว หรือสัตว์เป็นๆ เช่น ไปหักคอเป็ดหรือคอไก่ในเล้ามากิน หรืออาศัยร่างเหมือนเป็นร่างทรง จะเข้าสิงร่างมนุษย์ ที่มีวิบากกรรมทางนี้ คือ อดีตเคยนับถือผีเป็นที่พึ่งหรือที่ระลึกยามมีทุกข์ จนกลายเป็นประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมา มีจิตผูกพันกับผี และกรรมธรรมปาณาติบาต ฆ่าสัตว์เซ่นไหว้ผี บางทีก็ฆ่าสัตว์เล็ก เช่น เป็ดหรือไก่ บางทีก็ฆ่าสัตว์ใหญ่เช่นวัวหรือควาย เป็นต้น พุทธศักราช 2537 เดือนมกราคม วันจันทร์ที่ 17 ณ หมู่บ้านหนองบัว ค่ำคืนดึกดื่นท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเหน็บ ผู้คนในระแวกของปากทางเข้าหมู่บ้าน ขณะนี้ต่างก็สะดุ้งเฮือกขึ้นมาอย่างพร้อมๆกัน เมื่อเสียงเพลงลูกทุ่งกำลังฮิต ไก่จ๋า ของสายัน ได้แว่วลอยมาตามลม ในช่วงขณะที่ตั้งใจฟัง ทันใดนั้นทุกคนต่างส่ายหัวกันไปมา ก็เพราะชายชราขี้เมานั้นเอง ที่กำลังเดินร้องเพลงพร้อมๆกับใช้แขนของตนกอดขวดเหล้าไปด้วย ชราขี้เมาคนนั้นก็คือตาเปียกนั่นเองณ เวลานี้ตาเปียกสะดุ้งเฮือกหยุดกรุบแล้ววิ่งไปแอบอยู่หลังต้นไม้ ขณะนี้ตาเปียกตกตะลึงพรึงเพริดปากอ้าตาค้างไปชั่วขณะหนึ่ง หลังมือของตาเปียกขยี้ตาของตนเพื่อความแน่ใจ ทันใดนั้นตาเปียกถึงกับเป็นลมล้มพับลงกับพื้น จนกระทั่งเช้าชาวบ้านไปเจอแกนอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ ต่อมาผู้คนในหมู่บ้าน ต่างก็ซุบซิบถึงเรื่องที่ได้เจอกับท้าวเวสสุวรรณจนถึงกับหมดสติ ท้าวเวสสุวรรณผู้ปกครองยมโลก ได้ส่งหนึ่งในผีปอบของเขา ไปยังโลกเบื้องบนอีกครั้ง คราวนี้ปอบอยู่ในร่างของหญิงสาวชื่อวันนิสา เธอเดินไปตามถนนในหมู่บ้าน ที่เงียบสงัด สายตาของเธอกวาดหาอาหารมื้อต่อไป ความอยากกระหายเนื้อดิบของวันนิสาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เธอรู้ตัวดีว่า เมื่อตกในเพลากลางคืน ความเป็นมนุษย์ของเธอ ก็หลุดลอยไป เผยธรรมชาติที่แท้จริงของวันนิสา ด้วยเสียงที่โหยหวนพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของเธอ เป็นผีปอบของเธอนั้นเอง จากสาวหน้าตาดีก็กลับกลาย มาเป็นหญิงชราผมขาว ขณะนี้ตัวเธอยืนเด่นตระหง่าน เหนือถนน ขณะที่เธอตามล่าหาเหยื่อรายต่อไปของเธอ ขณะนี้ชาวบ้านหลายๆคน ต่างก็เล่าขานถึงตำนาน ผีปอบที่ตามหลอกหลอนอยู่ในหมู่บ้านณขณะนี้ ว่าการปรากฏของท้าวเวสสุวรรณในคืนที่ผ่านมา ได้ทำให้ผู้คนเกิดความหวาดกลัว และหวาดวิตก หลังจากการปรากฏตัวของท้าวเวสสุวรรณ ได้ทำให้ผู้ที่มีจิตใจกล้าหาญต้องสิ้นชีพ และเรื่องราวที่ตามมา เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่หายไปในแต่ละวัน และเสียงกรีดร้องอันน่าขนลุกในยามราตรี ผู้เฒ่าในหมู่บ้านเตือน ห้ามทุกคนเข้าป่าในช่วงนี้ ให้เว้นไว้สักระยะหนึ่งก่อน ก็เพราะว่า มีคนเห็นผีปอบด้อมด้อมมองมองอยู่ในป่า ทางหน้าของหมู่บ้าน ทว่าได้มีหนุ่มผู้นักล่า ที่สงสัยคนหนึ่ง ชื่อแมน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แมนก็ได้ออกเดินทาง เพื่อเปิดเผยความจริงเบื้องหลัง ที่มีชื่อเสียงอันน่าสะพรึงกลัว ของผีปอบตัวนี้ ขณะนี้เขากำลังเดินด้อมๆตรงไป ทิศทางที่ได้ข่าวมา คือในป่าทางหน้าของหมู่บ้านนั้นเอง พร้อมด้วยธนูคู่ใจติดมือไปด้วย ด้วยความมุ่งมั่นและความมั่นใจณขณะนี้เขาเดินทางลึกเข้าไปในป่าที่มืดมิด โดยไม่รู้ถึงชะตากรรมอันหนาวเหน็บที่รอคอยเขาอยู่ ขณะที่แมนเดินย่ำผ่านพุ่มไม้หนาทึบ ความรู้สึกไม่สบายใจก็เข้าครอบงำเขา ดูเหมือนว่าป่าจะเงียบลง ราวกับว่า แม้แต่นกและแมลง ก็ไม่กล้าส่งเสียงต่อหน้าผีปอบ ทันใดนั้นแมนก็ต้องสะดุ้งเฮือกขึ้นมา เมื่อสายตาได้เหลียวไปเห็นโดยบังเอิญ สิ่งที่แมนเห็นอยู่ในขณะนี้คือ เงาอะไรสักอย่าง ทันใดนั้นแมนถึงกับตาเบิกกว้าง เมื่อสายตาของเขาตระหนักดีว่า สิ่งที่เขาเห็นนั้นก็คือ เงาของผู้หญิงที่กำลังเต้นระบำบนพื้นป่า มันกำลังเล่นกลภายในใจของแมน แมนใจสั่นระรัวด้วยความกลัว แต่อีกใจหนึ่งก็อยากรู้อยากเห็น ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องที่โหยหวนดังก้องทำลายความเงียบ เสียงนั้นได้ทำให้แมนหยุดนิ่งในเส้นทางของเขา มันเป็นเสียงที่ไม่เหมือนกับเสียง ที่เขาเคยได้ยินมาก่อน มันโหยหวนอย่างสยดสยอง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท ณ เวลานี้ความกลัวก็ได้เข้ามาเกาะกลุ่มในจิตใจของแมน เริ่มกระตุ้นให้เขาหันหลังหนี แต่ทว่าความอยากรู้อยากเห็นจับเขาไว้แน่น หยุดนิ่งไปขณะหนึ่ง ขณะนั้นแมนแม้มริมฝีปากเป็นเส้นตรง แล้วมุ่งเดินหน้าไปอย่างมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับทุกๆสิ่ง ที่ซุกซ่อนอยู่ในเงามืด ขณะที่เขาเดินไปถึงต้นตะเคียน ที่ปุ่มไม้เป็นหย่อมไปเพื่ออำพรางตัว ในที่สุดเขาก็จ้องมองไปที่ผีปอบในร่างชรา ที่มีหน้าตาบิดเบี้ยว ดวงตาสีแดงจานที่ลุกไหม้ด้วยแสงประหลาด ทันใดนั้นแมนก็ต้องสะดุ้งวาบขึ้นมา เมื่อปอบชราได้ปล่อยกระแสเสียงเข้ามากระทบกับโสตประสาทของแมน เป็นเสียงที่แหบแห้ง ทว่ามันกลับสะท้อนกังวานผ่านที่โล่งราวกับเสียงกระซิบ เป็นเสียงยาวยานลอยตามสายลมว่า แกกล้าดียังไง ถึงเข้ามาในสถานที่ของข้าเยี่ยงนี้กันเล่าไอ้เจ้ามนุษย์ มันพูดพร้อมๆกับเสียงหัวเราะที่สยดสยองของมัน สิ้นกระแสเสียงของปอบชรา แมนถึงกับสั่นสะท้านไปทั้งตัว แต่เขาก็ยืนหยัด และสบตา กับสายตาของปอบด้วยความกลัว และการท้าทายที่ผสมปนเปกันไป ฉันขอคำตอบ แมนตอบรับคำด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง แม้สภาวะความเครียดจะพลุ่งพล่านอยู่ในเส้นเลือดก็ตาม ปอบเอียงศีรษะไปด้านข้าง ราวกับว่ามันกำลังพิจารณาคำขอของแมน ในป่าแห่งนี้ไม่ได้ให้คำตอบอย่างอิสระหรอกนะเจ้ามนุษย์ ปอบเปล่งเสียงต่ำและก้องกังวาน แต่บางที แล้วมันก็หัวเราะอย่างมีความใน ตัวแกเองอาจมีสิ่งที่จะเสนอเพื่อแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่แกต้องการอยู่ก็ได้ ได้ยินมาเช่นนั้นแมนถึงกับกลืนน้ำลายอย่างหนัก โดยรู้ว่าการต่อรองกับสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงมาก แต่ความอยากรู้อยากเห็นอันแรง กล้าที่ผลักดันเขาเข้าไปในป่าตั้งแต่แรก กลับกระตุ้นให้เขาก้าวไปข้างหน้า คุณต้องการอะไร เขาถามเสียงของเขาแทบจะกระซิบ ดวงตาของปอบเปล่งประกายด้วยแสงอันประหลาด ทันใดนั้นมันโน้มตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น กลิ่นสาบสางจากลมหายใจของมัน ลอยกระทบกับใบหน้าของแมนอย่างแรง รอบๆตัวแมนขณะนี้ถูกปกคลุมไปมลพิษจากปอบอเวจี ทันใดนั้นมันก็ได้พูดเป็นเสียงที่ยานยานว่า ฉันหิวโหยความทรงจำ แล้วมันก็หัวเราะ ปอบขู่ด้วยน้ำเสียงของมัน เต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท นำความทรงจำที่มีความสำคัญอย่างยิ่งมาสู่ห้วงสำนึกของเองเจ้ามนุษย์ ต้องเป็นคนที่เองรักเท่านั้น บางทีข้าอาจจะพิจารณา ให้คำตอบแก่เองก็เป็นได้เจ้ามนุษย์ ตามด้วยเสียงหัวเราะที่สุดสยองยิ่งนัก ขณะนี้แมนใจเต้นรัว เมื่อเขาพิจารณาผลของคำขอของปอบ ความทรงจำเป็นสิ่งล้ำค่า ถักทอเป็นใยมนุษย์ และการเสนอให้รู้สึกเหมือนกำลังฉีกส่วนหนึ่งของตัวเองออกไป แต่สิ่งล่อใจในการเปิดเผยความจริง ที่ซ่อนอยู่ภายในป่านั้น แข็งแกร่งเกินกว่าจะเพิกเฉยได้ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แมนก็พยักหน้าอย่างเคร่งขรึม และเข้มแข็งกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อหลับตาเขาเจาะลึกเข้าไปในจิตใจ ค้นหาความทรงจำที่คู่ควรแก่การเสียสละ และในขณะที่เขาคว้าช่วงเวลาชั่วขณะจากอดีตของเขา เขาก็รู้สึกถึงพลังที่หลั่งไหลเข้ามาระหว่างเขากับผีปอบ ซึ่งผูกพันกัน พวกเขามารวมกันในความสัมพันธ์ที่แปลกประหลาด และไม่มั่นคง ความทรงจำที่เขาเลือกคือวันหนึ่ง ในตอนสมัยเด็กๆ แสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านใบไม้ ในขณะที่เขาหัวเราะ และเล่นกับน้องสาวริมฝั่งแม่น้ำ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความยินดี และไร้เดียงสา บัดนี้กลับมัวหมองเพราะรู้ว่าอีกไม่นาน มันก็จะสูญสลายไปจากเขาชั่วพลาวสาร เมื่อความทรงจำเริ่มคลี่คลาย แมนรู้สึกถึงความเจ็บปวดรวดร้าวของความเศร้าโศก ทว่าความปรารถนาของเขา ยังรู้สึกได้ถึงความเป็นอิสระอย่างแปลกประหลาดอีกด้วย ปอบอเวจีดูดซาบความทรงจำอย่างตะกตะกลาม รูปร่างของมันเต้นรัวด้วยพลังงาน ที่เพิ่งค้นพบในขณะที่มันกลืนกินแก่นแท้ของอดีตของแมนอยู่ณขณะนั้น เมื่อผีปอบถอยออกไปในที่สุด ดวงตาของมันก็เปล่งประกายด้วยแสงที่น่าขนลุก ขณะที่มันกระซิบด้วยเสียงที่แหบแห้งไปว่า เอ็งได้แสดงความกล้าหาญแล้ว เจ้ามนุษย์ ข้าจะให้คำตอบที่เอ็งแสวงหา แต่ระวังไว้ว่า ราคาของการขุดลึกเกินไป เข้าไปในเงามืดของอดีต อาจถึงแก่ชีวิตของเอ็งได้นะ ขณะนั้นแมนตัวสั่นระริกเมื่อได้รับคำเตือนที่เป็นความลับ แต่ถึงกระนั้นก็พยายามสู้อีกครั้ง พวกเขาอยู่ในข้อตกลงอันเลวร้าย ทันใดนั้นปอบก็หัวเราะออกมาอย่างแผ่วเบาในลำคอเป็นเสียงที่แหบพร่าฟังแล้วชวนสยิวยิ่งนัก ดวงตาสีแดงของมันสว่างวาบเป็นประกายด้วยความพึงพอใจ เล่าความทรงจำนี้ให้ฉันฟังหน่อยสิ ผีปอบตนนั้นถาม เสียงของมันดังก้องไปทั่วบริเวณนั้นของความมืดในราวป่า แมนกลืนน้ำลายลงคอไปอย่างหนัก เล่าความทรงจำนั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน และรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากใจของเขาในขณะที่เขาพูด ปอบอเวจีตนนั้นก็ดูดซาบความทรงจำนั้น รูปร่างของมันเปล่งประกายด้วยแสงอันประหลาดอย่างกระตือรือร้น เมื่อเศษเสี้ยวสุดท้ายของความทรงจำจางหายไป สายตาของผีปอบก็หันกลับไปหาแมนในทันที แล้วมันก็สะแยะยิ้มออกมาเป็นยิ้มที่บิดเบี้ยวปรากฏบนริมฝีปากของมัน เอ็งได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่ากล้าหาญ เจ้ามนุษย์ มันพูดพึมพำอยู่ในลำคอ ข้าจะให้คำตอบที่เองแสวงหา แต่ขอเตือนไว้ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ที่มีไว้เพื่อให้รู้ ด้วยเสียงหัวเราะครั้งสุดท้าย ผีปอบก็สลายเป็นเงามืด ทิ้งแมนไว้ตามลำพังในความเงียบสงัดอันน่าขนลุกของป่า แต่ตอนนี้ ด้วยความรู้ที่เพิ่งค้นพบใหม่ และความรู้สึกลางสังหรณ์ เขาจึงดำดิ่งลึกลงไปอีก ใจกลางป่า ซึ่งถูกชักนำโดยพลังที่มองไม่เห็นซึ่งดึงจิตวิญญาณของเขามา ดูเหมือนต้นไม้เหมือนจะส่งเสียงกระซิบเป็นความลับ กิ่งก้านของพวกมันยื่นออกมาราวกับนิ้ว ที่มีปมๆเหมือนพยายามเตือนเขาถึงอันตราย ที่กำลังจะเกิดขึ้น หัวใจของแมนเต้นระรัวด้วยความกลัว และความตื่นเต้นในขณะที่เขาพยายามต่อไป โดยมุ่งมั่นที่จะเปิดเผยความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ทันใดนั้น เสียงคำรนต่ำๆในคอก็ดังก้องไปทั่วต้นไม้ ทำให้แมนหยุดนิ่งไปชั่วขณะหนึ่ง ดวงตาที่เปล่งประกายคู่หนึ่งกำลังจ้องมองที่เขาอยู่ณขณะนี้ ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าอันหนักหน่วงที่เข้ามาใกล้ ก่อนที่เขาจะทันตอบสนอง รูปร่างมหึมาก็โผล่ออกมาจากเงามืด สิ่งมีชีวิตแห่งความตายก็พุ่งกระโจนเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว ขนฟูตัวสีดำมันแยกออกด้วยเสียงคำรนอันน่ากลัว เลือดของแมนไหลรินอย่างเย็นชา เมื่อเขาตระหนักว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับอะไร นั้นก็คือหมาดำที่เป็นสัตว์คู่กับปอบนั่นเอง วินาทีนี้สภาพแวดล้อมรอบข้างเริ่มเรือนรางไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะของปอบตนนั้นก็ดังกังวานขึ้นมาอย่างสยอง ถึงแม้ว่าแมนไม่เห็นก็จำได้ดีว่าเป็นมัน ทันใดนั้นสติของแมนก็ดับวูบลงดิ่งไปในที่สุด ก็เป็นวินาทีเดียวกันกับปอบและหมาดำตัวนั้นเข้ามารุมกัดแทะฉีกกระชาก รุมกินกันอย่างตะปะตะกลาม เศษเนื้อเศษอวัยวะของแมนกระเซ็นกระเด็น ติดไปทั่วตามลำต้นและกิ่งไม้ใบไม้ตามบริเวณตรงนั้น และมันก็จากไปด้วยเสียงหัวเราะของมัน เสียงหัวเราะนั้นห่างไปเรื่อยๆ ห่างไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเงียบไปในที่สุด ฝากทุกท่าน กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ